สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่บ้านนะครับ ดูรังนก โคมไฟนะครับ นกมาทำรังบนโคมไฟ โคมไฟไม่ได้ใช้ถอด โคมมันออกนะครับ นกก็มาทำรัง ตอนนี้นอนอยู่นะครับ นกนอนอยู่ ดูนะครับ คุ้นขนาดไหน เมื่อกี้เดินไปเกือบถึงรังแล้ว เห็นมองตากัน จ้องจ้องตากันอยู่นะครับ ดูนะครับเนี่ย คือถ้าเราไม่ทำอะไรเขาเขาก็จะอยู่อย่างเงี้ยครับ ดูครับ ไม่มีที่ทำรังบนต้นไม้หรือไง ดูนะครับ โคมไฟ โคมไฟบ้านนะครับ ถอดกระจกออกนะครับ มันไม่ค่อยติดเลยไม่ได้ใช้หลอดไฟนะครับ ถอดกระจกออก นกตัวนี้ก็อาศัย ไม่มีกระจกนะครับ มาเอา เศษหญ้าแห้งมาทำรัง ดูนะครับ นี่คือนก กำลังฟักไข่อยู่นะครับ นกเขาบินข้ามเขา ต้นไม้เยอะแยะก็ไม่มาไข่นะครับ ตัว นกเขา ไม่อยู่แล้วนะครับ มาดูว่ามันมี กี่ฟอง นี่ครับ มีไข่อยู่สองฟองครับ สงสัยแม่ออกไปหากินนะครับ
หันไฟแล้วบอก
ได้แล้วหากินมั้ง มีไข่สองฟอง นี่ยืนเดียว
เออปล่อยมันไป
ยังไม่ลืมตาครับ แม่ไปหากินอีกแล้ว สวัสดี เวลาก็มานอนกกลูกแล้วครับ ตอนนี้เวลาห้าโมง เห็นแต่หางครับ ยังไม่มีขนอีก ว่าไง ว่าไงสองพี่น้องนี่ ว่าไง แม่ไปหากินอีกแล้ว ตอนนี้นกสองตัวลืมตาแล้วนะครับ ลูกนก นกเขาบินข้ามเขา จะเอก ยังไม่บินอีกวะ เมื่อไหร่จะบิน ยังบินไม่ได้อีกบ่ โอ้ อีกไม่นานก็จะไม่อยู่แล้วจะไปบินแล้ว อีกไม่นานก็จะไม่อยู่แล้วจะไปบินแล้วจะบินได้แล้วนะ เสร็จบาดนี้แม่ไม่อยู่แล้ว แม่ไปหากินแล้ว ได้ยินแต่เสียงร้อง มาดูครับ ลูกนกสองตัวนี้ แม่ไปหากินแล้วครับ แม่ไปหาอยู่หากิน เหลือแต่ลูกทิ้งไว้สองตัว ลูกก็ยังไม่ทันได้บิน แม่ไปหากิน เฝ้าเขาไว้มันลูกเดี๋ยวลูกหายเด้อ ดูนะครับ เฝ้าลูกตอนนี้มาเฝ้าลูกครับ เมื่อไหร่จะบินเมื่อไหร่จะบิน ตัวโตแล้วนะยังไม่ได้บินอีกเหรอ ยังบินไม่ได้เหรอ เป็นเดือนแล้วนะครับตั้งแต่ไข่ออกมาตั้ง ถึงวันนี้ หายไปไหนตัวหนึ่ง ฮะบินไปกับแม่แล้วบ่ โอ้ ตอนนี้เหลือตัวเดียวครับแม่ไม่อยู่ พาลูกไปไหนไม่รู้ ฮะ ไปไหนตัวหนึ่งล่ะ ไปไหนตัวหนึ่ง ไปไหนตัวหนึ่ง ไปไหนตัวหนึ่งแล้วไปกับแม่แล้วบ่ไปหากิน ไปไหนตัวหนึ่ง หายไปไหนตัวหนึ่งแล้ว โอ้ โอ้หายไปไหนตัวหนึ่งแล้ว นี่ครับ ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเลยสามตัว แต่อีกตัวหนึ่งยังบินไม่ได้นะครับ นี่ครับ ลูกน้อยอยู่ตรงนู้นครับ นี่ครับลูกน้อยอยู่ตรงนี้ครับ ครับยังเหลืออีกตัวหนึ่งยังบินไม่ได้ครับอยู่ที่รัง ครับอีกตัวหนึ่งยังบินไม่ได้นะครับนี่ดู อ่าอ่า ดูความรักของพ่อแม่ลูกครับ อ่าพ่อแม่ก็หยอกกันไอ้ลูกก็ ก็เหลืออีกตัวหนึ่งครับ ที่ต้นมะขาม ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ ยังอยู่ ที่โคมไฟ ตัวหนึ่งยังอยู่ที่โคมไฟครับบินไม่ได้ยังบินไม่ได้ เดี๋ยวก็จะบินนะครับไปหาครอบครัวแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะบินไปหาครอบครัวแล้วนะครับเดี๋ยวแม่มาหานะครับ เหลือตัวเดียวครับ ยังบินไม่ได้ พ่อแม่ ลูกอีกตัวไปอยู่กับแม่กับพ่อเขาครับอยู่บนต้นไม้ อยู่ต้นมะขามเลยนะครับ ตัวนี้ยังบินไม่ได้ครับ หรือไม่ไป ยังไปไม่ได้บ่ โอ้ยังบินไม่ได้โอ้ยังบินไม่ได้ หนูยังบินไม่ได้ครับ หนูยังบินไม่ได้ครับ มันทิ้ง ลูกไป มันก็ยอเลยครับแม่นก ไปรับลูกไปอีกตัวหนึ่งแม่ ทำท่าเหมือนจะบิน ว่าไง นั่น ไปแล้ว นะครับบินมาหากันเรียบร้อย แม่ลูก กล้องซูมไม่เห็นครับ นี่ครับ บินมาหากันเรียบร้อยครับออกจากรังบินหมดทุกตัวแล้วนะครับ บินออกจากรังมาเมื่อสักครู่นี่นะครับ นี่ครับชีวิตของ สัตว์มนุษย์ ชีวิตของสัตว์ก็เหมือนกันครับ เลี้ยงโลกจนเติบโต ปีกกล้าขาแข็งบินได้ก็ ไปหาอยู่หากินตามธรรมชาตินะครับ ไปมีครอบครัวใหม่ก็แยกย้ายกันไป ตามวิถีชีวิตนะครับ ไม่ว่าเป็นมนุษย์หรือสัตว์ก็เหมือนกัน ถ้าเจ้ายังอยู่ในบริเวณบ้านนี้เจ้าจะอยู่อย่างปลอดภัยนะครับ ไม่มีใครทำอะไรได้นะครับ ขออยู่อย่างมีความสุขครับโชคดี สำหรับคลิปนี้ก็ จบด้วยเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ